บัดนี้ได้เวลา นั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิ ต้องหมายถึงจิตใจด้วย เป็นสมาธิ ถ้าเรานั่งแต่รูปร่างกาย จิตใจไม่อยู่ จิตใจไม่สงบ จิตใจไม่เห็นกองทุกข์ในโลกนี้ก็ชื่อว่านั่งได้แต่รูปร่างกาย ใจยังไม่ได้นั่ง ต้องรวมจิตรวมใจเข้ามาภายใน ให้จิตใจเพ่งดูร่างกายสังขารของตัวเอง เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา ตลอดศีรษะ ปลายผม เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไปตลอดพื้นเท้า ตะจะปริยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ การภาวนานั้นให้จิตใจอยู่ภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ เพราะว่าหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบนี้ เป็นพระกรรมฐาน ตัวสำคัญ หนังที่หุ้มร่างกายของคนเราอยู่นี่ ป้องกันชีวิต จิตใจอย่างหนึ่ง ถ้าอะไรมาโถกมาต่ำเข้า จนเลือดออกหรืออะไรต่อมีอะไร วิกลมวิการไป หนังหุ้มห่อรักษาเลือดไม่ได้เลือดจะไหลออก เมื่อนั้นแหละที่พระพุทธเจ้าสอนว่า ให้นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก ร่างกายของคนเราถ้ามันมีกลมมีการ ก็ถึงตายได้ทุกลมหายใจ จงมองเห็น ชีวิตของตนเองทุกคนว่า อัปปังชีวิตัง อัปปังนี้แปลว่าน้อยชีวิตของคนเราเหลือน้อยมีน้อยเต็มที เหลืออยู่แค่ลมหายใจเข้าไปลมหายใจออกมาเท่านี้เอง ถ้าเกิดลมหายใจหมดเมื่อใดเวลาใด ชีวิตความเป็นอยู่ของเราก็แตกดับลงไปเมื่อนั้น จึงให้พากันตั้งใจภาวนาเพียรเพ่ง มองให้เห็น และให้รักษาจิตใจให้อยู่ในปริมณฑลหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ จึงจะเข้าใจ พร้อมกับลมหายใจเข้าออกก็มองเห็นความตาย ทั้งตัวเราและบุคคลผู้อื่นก็เหมือนเหมือนกัน เพ่งมองภาวนาทุกลมหายใจเข้าออกจนรู้จักว่า ชีวิตเป็นของน้อยจริงๆไม่ใช่มากมายอะไรนักหนา จนจิตใจมองเห็น มรณะภัยคือความตาย เกิดความสลดสังเวชในจิตใจของตัวเอง ว่าชีวิตนี้ มันน้อยจริงๆ ทั้งตัวเราด้วยบุคคลทั้งโลกที่เกิดมาแล้ว ก็เหมือนกันหมด ถ้าจิตใจมีความสลดสังเวชในมรณะภัยคือความตายได้ นั่นแหละมรณะกรรมฐานปรากฏ ในจิตใจของผู้ภาวนา ถ้ายังไม่สลดสังเวชในความตาย จิตมันก็เพลินไป ว่าเรายังเด็กบ้างเรายังหนุ่มแข็งแรงบ้าง เรายังไม่ใกล้ต่อความตาย ความตายยังห่างไกลอยู่ อันนี้จิตใจมันก็ประมาท เมื่อจิตคิดเห็นอย่างนั้นพระองค์ตรัสว่าความประมาท เมื่อจิตตั้งอยู่ในความประมาทก็มีแต่ความลุ่มหลงมัวเมาอยู่ใน กิเลสราคะกิเลสโทสะโมหะ ไม่ลดละลงไปได้เลย เพราะว่าความประมาทนั้น มันปิดบังทุกสิ่งทุกอย่าง มรณะภัยคือความตายมันใกล้ที่สุด แต่เมื่อความประมาทในจิต ภาวนาความตายไม่ยั้งลงในใจ ก็เลินเล่อเผลอเลอ จะนับอ่านเท่าไรเหมือนพระอานนท์ว่าได้หลายพันครั้งก็ตาม พระองค์ก็ยังตรัสว่าการกำหนดความตายหลายพันครั้งยังเป็นช่องว่างประมาทอยู่ พระองค์ก็สอนให้ใหม่ว่าจงนึกถึงความตายนั้นให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก จึงไม่ประมาท ขนาดนับได้เท่านั้นเท่านี้พันก็ยังเป็นความประมาท ฉะนั้นมรณะภัยคือความตายอย่าพากันประมาทประมาทไม่ได้ เวลามรณะคือความตายมาถึงเข้า จิตมันก็ฟุ้งซ่าน วุ่นวาย เพราะจิตมันหลงสำคัญผิดคิดว่า ความตายมันอยู่อื่นมันไม่ใช่ตายในธาตุดินน้ำไฟลมนี้ อันความตายเขาหมายถึงธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ไม่ได้หมายถึงจิตตาย จิตนั้นไม่มีตายเพราะว่าจิตมันไม่มีตัว มาเอาร่างกายธาตุดินน้ำไฟลมเป็นตัว ธาตุดินน้ำไฟลมนี้เวลาที่มีชีวิตอยู่ ยังไม่ตาย มันรวมกันอยู่สม่ำเสมอทำงานตามหน้าที่ของแต่ละธาตุ ไม่มีธาตุใดบกพร่องหรือขาดไป ชีวิตจึงเป็นอยู่ ถ้าธาตุดินเสียไป ก็อยู่ไม่ได้ ธาตุน้ำเสียไปก็อยู่ไม่ได้ ธาตุไฟไม่มี ลองร่างกายไม่มีความอบอุ่น มีแต่ เย็นอย่างเดียวก็อยู่ไม่ได้ ธาตุดินน้ำไฟลม มันรวมกันเข้ายังสามัคคีปลองดองกันอยู่ คนเราก็อยู่ตามธาตุที่มันอยู่ดีสบายนั่นแหละ จึงอย่ามานิ่งนอนใจว่าเรายังเด็กยังหนุ่มยังแข็งแรงอยู่ เวลาความตายมาถึงเข้าไม่ว่าคนแก่ชราไม่ว่าคนหนุ่มแข็งแรง ไม่มีใครที่จะมาต้านทานได้ เพราะว่าความตายมันเป็นภัยอันใหญ่หลวง นอกเหนือจาก อำนาจของคนเราหรืออำนาจของไกลๆจะมาป้องกันได้ มีอยู่อย่างเดียวต้องภาวนาทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก เตือนจิตใจผู้รู้อยู่ในตัวในใจของเราเอง ให้ตื่นตัวอยู่ทุกเวลา เพราะพระพุทธองค์ทรงตรัสว่ามันตายได้ทุกลมหายใจ เมื่อเป็นเช่นนี้ดวงจิตผู้รู้อยู่ฟังธรรมได้ยินเสียงอยู่ ได้ยินกลงไหนก็ให้รวมใจอยู่ที่กลงนั้น ไม่ต้องส่งใจมาฟัง กำหนดจิตใจดวงที่รู้เสียงกระทบไปถึงหูไปรู้ในจิต จิตใจคนเรานั้นเรียกว่าเป็นธาตุนามธรรมไม่มีรูปร่างสีสันฐาน แต่มีเสียงกระทบไปก็รู้ ไม่มีเสียงก็รู้ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ก็โยในจิตใจดวงผู้รู้อันนี้แหละ จงรวมจิตรวมใจเข้าไปภายในให้มีความสงบตั้งมั่นลงไปเดี๋ยวนี้ขณะนี้ให้ได้ ถือว่าการปัจจุบัน จิตที่เป็นปัจจุบันภาวนาไม่ขาดระยะ จะกำหนดให้เห็นทุกข์เห็นภัยอย่างใดก็ได้ ว่าแต่เป็นโอบายเตือนจิตใจของตัวเองได้ก็เป็นอันว่า พาให้จิตใจมีความสงบอยู่ภายในหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ อย่ามาหลงยึดมั่นถือมั่นว่าร่างกายตัวตนอันนี้ เป็นของเป็นของมั่นคงยั่งยืนไม่แก่ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ตายไม่ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้มันรอ รอความตายอยู่ทุกเวลา รอท่าความเจ็บอยู่ทุกเวลา รอท่าความแก่อยู่ทุกเวลา มันรอระยะอยู่เท่านั้นเองแหละ มรณังเมภวิสติ จงพากันเตือนจิตเตือนใจของตัวเอง ชำระกิเลสราคะโทสะโมหะอันมันมีอยู่ในจิตใจนี้ให้เบาบางหมดสิ้นไปในที่สุด อย่ามายึดไว้ถือไว้ว่าตัวเราของเราตัวข้าของข้าตัวโกของโก ไม่มีใครยึดไว้ได้ ถ้าความแตกดับมาถึงเมื่อใดเวลาใด เราจะร้องขอให้คนนั้นคนนี้มาช่วยไม่ได้ ตัวเองต้องช่วยตัวเองคือจิตใจดวงผู้รู้ภาวนาอยู่ไม่ขาด ไม่ขาดทุกลมหายใจเข้าไม่ขาดทุกลมหายใจออก มีสติเตือนจิตใจของตัวเอง ไม่ต้องไปเตือนคนอื่น ผู้อื่นจะรู้จะหลงอย่างไรให้ยกไว้เป็นพิเศษเป็นเรื่องของเขา เขายังไม่รู้ไม่เข้าใจเมื่อใดก็หลงไหลอย่างนั้นแหละ เราทุก คนก็ต้องเอาใจของเราให้ได้ รวมใจให้หยุดให้อยู่ ปลงสังขารอันนี้ให้ตกมันจะไปที่ไหนนั่งนอนยืนเดินไปไหนก็อย่าได้พลั้งเผลอ กระทบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็ให้ทันสงบตั้งมั่นให้ได้ อย่าให้มันหวั่นไหวสั่นสะเทือนไปในที่ต่างๆเรียกว่าทุกลมหายใจพร้อมอยู่เสมอ ภาวนาไม่ให้ขาด แล้วจิตใจผู้นั้นก็จะค่อยมีกำลัง มีความสงบระงับ เป็นไปได้โดยลำดับลำดับ ไม่ใช่เราคิดอยากให้มันได้มันเป็นก็เป็นไปเลยไม่ใช่อย่างนั้น การนึกการน้อมการภาวนาการนึกถึงมรณะภัยคือความตาย นึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพุทโธพุทโธเป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าพระธรรมเป็นสรณะพระสงฆ์เป็นสรณะ นึกได้เจริญได้ทั้งนั้นแหละ ว่าแต่ให้มีสติ ขาดสติสัมปชัญญะเมื่อใดเรียกว่าเป็นผู้ ประมาท เมื่อความประมาทมีอยู่ความหลงก็ทับถมหัวใจ หาเวลาเยือกเย็นสบายไม่ได้ นี่เป็นอุบายเตือนจิตใจเราท่านทั้งหลาย ให้มีสติให้มีสมาธิให้มีปัญญามีวิชาความรู้ อยู่ในจิตในใจของตนทุกคนก็จะมีความสุขกายสบายใจ ไม่เดือดร้อนวุ่นวายประการใด ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง